เพิ่งจะตื่นเลย ตอนนี้ประมาณ6 โมงเช้า วันอาทิตย์นี้เดี๋ยวเราไปตกกันต่อ ช่วงนี้น้ำมันจะ สีไม่ค่อยแดงมันจะเป็น ขุ่นนิดหน่อยไปทางเขียวนิดๆสี มันมีขุ่นนะแต่ว่า ยังมีผักตบมี พวกเศษผักเศษอะไรลอย แล้วก็สถานการณ์น้ำจากเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ย ยังคงปล่อยน้ำลงมาเยอะอยู่ เพราะฉะนั้นปลาสายูปลาแปลกๆที่ ในกรุงเทพเนี่ย เราก็ยังตกได้ทั้ง ทุกที่ที่เราหย่อนได้ตรงไหนก็ได้หย่อน ลงแม่น้ำได้โอกาสได้ปลาสูงมาก เดี๋ยวอาบน้ำก่อนเดี๋ยวไปลุยกันต่อ ดูมาตราน้ำมาวันนี้น้ำจะ เอื่อยๆน้ำตาย ประมาณ5 4 5 6 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นโอกาสได้ปลาวันนี้น้อยมาก
ใหญ่
น่าจะสวาย
ใหญ่
น่าจะสวายสวายสวาย สวายหน้าน้ำหลากมา โอ้มันใหญ่ขนาดไหนนะทิ้งตัว เบรกอ่อนมาวะเนี่ยเบรกหวานมาวะ มึงติดอะไรเนี่ยทำไมมัน ยกแล้วเบรกไหล เอ้าเบรกเข้าไปอีก
ใหญ่ ทำไมไม่สู้วะ
เอ้ยมันลืมตัวมันลืมตัวมันโต้น้ำอยู่เนี่ย ต้องขึ้นน้ำทีก่อนเดี๋ยววิ่งยาวๆ
ใหญ่นี่ใหญ่เลยครับ
โอ้โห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  โอ้โห
ครับใส่ยู3 โลกว่า
โอ้โหถ้าอย่างนั้นก็แจ๋วเลยน้อง
บางสัตว์
ส่งไลน์ไปให้มนเลย พีนี่ต่อ 3-4 ช่วงได้นะ สวายอะใส่หัวอย่างเงี้ย ใส่หัวเนิบๆเนิบๆเผลอๆดุกใหญ่ด้วย โอ้โอกาสเป็นดุกใหญ่สวยสูงเหมือนกันนะ
ทำไมไม่ใส่หัวทีกัน
มันโยกหัวแรงมากเลยอ่ะมันไม่เหมือนสวายอ่ะ
แต่ยูนะ
สายยูมันโยกหัวด้วยเหรอวะ
ดูหน้าไหม
สวายแหละ ดุกไม่ กินขนมปังก้อนใหญ่ขนาดนี้ <laughs> ปลาดุกมันส่ายหัวมากกว่านี้ ทำไมหน้าตาเหมือนปลาเผาะเลยวะ สวายสวาย
ได้
มัดเชือก อันนี้คีบอันนี้มันบอย คีบหูมันอะเหมือนกระพงอะ เดี๋ยวพี่ลากเข้าริม
จับ
อ่ะ
จับมันเลยมา
เอามาเปล่า
จับลากไปนู่นเลย
ยังไม่หมดเลย
โอ้โหสายไม่ได้เลย เป็นสายสี่บอยไม่ได้
เบรกเข้าไป เบรกเข้าไป
นี่ไปเอาเชือกมามัดตรงนี้นะ ขึ้นเรือเขาเดี๋ยวมันนี่เลอะ เดี๋ยวว่า
ไม่ขึ้นเรือหรอก โยนไปเลย เดี๋ยวจัดการเองโยนไปเลย ขอบคุณครับ นี่ครับนี่สวายน้ำแดงมาอีกแล้วสวายน้ำหลาก ขนมปังครึ่งแผ่นขนมปังฟังเฮาครึ่งแผ่นแต้มหัวเชื้อส้นตีนหน่อยๆหน่อยๆ ตามคลิปที่เคยลงกันนะ ตัวนี้ประมาณ3 โลกว่าได้ สดๆร้อนๆ แล้วหางตีสายชิ่งเนี่ยสายยูสายยู เนี่ยมันเอาหางตีสายชิ่งเงี้ยรู้เลยสายยูเนี่ย ใหญ่ด้วยนะตัวเนี้ย
เลยลามแล้ว
6-7 ขีดต้องมีอ่ะ น่าจะกว่านั้นด้วยซ้ำ
ว่าปลาดุกว่ะพี่หัวอย่างงี้
โอ้ยเหี้ยสายหัวงี้ปลาดุกไหวสัส
เออ หัวอย่างงี้ปลาดุกกว่าชัวเลย
ปลาดุกไหวเหี้ยสายยูมันขึ้นมาขนาดนี้มันไม่สายอย่างนี้แล้วไอ้เหี้ย
ปลาดุก 100%
ปลาดุกปลาดุก
โอ้โหใหญ่ด้วยเอ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เข้างด เข้ามาเลย
อุตส่าห์ปลอบใจตัวเองนะ
สายไม่รู้ทรงเลย
อุตส่าห์ปลอบใจตัวเองว่าเป็นสายยูไอ้เหี้ยข้างล่างแม่งไม่ยอมสายหัวนะมาสายข้างบนนี่รู้เลยแม่ง
สายหัวนี่รู้ทรงเลยนะ ดูใหญ่ด้วยไซส์โล
ชิงหน้า15 ปอนด์
แม่งคืนเนี่ย
โอ้เดี๋ยวยกแม่งเลยสัตว์
อย่า
แค่โลเดียวเอง
เดี๋ยวแม่งจับผ้าไม่ได้
ต้องเจอมือเก่ามือเก่ามือเปล่าๆนี่แหละมาแล้วมาแล้วมาแล้วมาอะไรวะ
ปลาอะไรวะ เฮ้ยโอ้ยแต่ปลาดุก
ไอ้ดูโถ่
โอ้
ไอ้เหี้ยเอา น้ำแดงอะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะ
โอ้โห มึงผิดประเภทแล้วไอ้เหี้ยหาย เอาใส่ไหนเนี่ยมีลังวะ
เนี่ย
ใส่ถังไว้ก่อนไอ้ใส่ถุงดำใช่ไหม
ถุงดำถุงดำ เอาปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยเคมันดื้อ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 เลย
มา นาบอยมาอีกแล้วมา ยกได้ยกเลยตามสบาย มาเอ้ยโอ้โหปลาตะโกกไซส์ใหญ่เว้ย ใช้สวยใช้สวย เกินครึ่งโลไปเยอะเลยนะตัวเนี้ย
เฮ้ย
ติดปากไว้หรือเกิน
ติดปากข้างในนิดเดียวเอง
ไม่รู้อ่ะป๋าบอกไม่รู้โอ้
เฮ้ยไหนอยู่ ไม่เห็นหรอกมันไปช้า
โอ้ยเฮีย แดกจนออกตูดเลยมั้งเนี่ยกลืนเปล่า
ติดปาก
โอ้โหส่ง
เกี้ยได้ตัวป่ะ
เฮ้ยนี่ไง
เห็นไหนอยู่ผมป่ะ
มาเลยครับน้าบอยมาครับตัวปิดทริป น่าจะตัวปิดทริปตัวเนี้ย วันนี้วันอาทิตย์ที่เท่าไหร่เนาะ8 ตุลา 66โอ้สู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 ้อ้าว
มาอยู่แน่
มีดีดมีดีด แต่อยู่ป่ะ
ตื้ออย่างเงี้ยตอนแรกมัน บอกได้ดิ
ขอมุมกล้องหน่อย
นี่เดี๋ยวลงนะต้องเอาผ้าชุบน้ำเช็ดให้หมดเลย เกียร์นี่ปลายถุงนา
เออ โอ้โหเสบเสบสาย4 ปอนด์นะครับ สาย4 ปอนด์นะครับ
หาย
ชิงหน้ากับ4 ปอนด์นะครับตัวเป็นโลแล้วมั้งอย่างเงี้ย
ปะลึงปะลึง
ได้อยู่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 
ปลาแล้ววะ
ปะลึงปะลึงปะลึง
ฮะ
ปลาเนี่ย
ปลาเผาะเหรอ
ปลาเผาะ
อ้าวไม่ใช่เสยูเหรอ
ปลาเผาะ ปลาเผาะปลาเผาะ อร่อย
ไม่ใช่เสยูเหรอ
ไม่ใช่สวายด้วยตัวเนี้ย สวายเหรอวะ
อยู่
เหมือนสายยูเลย
ไม่ปลาเผาะปลาเผาะ
เฮ้ย
สายหน้า4 ปอนด์นะเว้ยระวังนะเว้ย
ปลาเผาะ แต่หน้า 4 ปอนด์ ปลาเผาะ
อยู่
ปลาเผาะ
เฮ้ยเออปลาเผาะเว้ย
เผาะปลาเผาะ
ใช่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 
นี่ปลาเผาะ ของจริงเนี่ย
อืม
แหมหน้าเอาไปเทียบดูจังเลยไหนสายยูไปไหนละ
เฮ้ยปลาเผาะปลาเผาะ
เผาะ
ไม่เหมือนยังไงก็ไม่เหมือน
เทียบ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 
ไม่เหมือนมันคล้ายๆสายยูแต่ไม่ใช่สายยู
เออไม่เหมือน
เทียบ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 นี่
สีเหมือนกันแต่ดูตาดิ
นี่อันนี้ปลาเผาะนะเห็นไหม
อืม
นี่ตามันจะต่ำๆหนวดจะยาวๆ
ดูหนวดดูขานี่สีคางก็ไม่เหมือนกัน
หนวดจะยาวๆสีคางก็ไม่เหมือนกันเนี่ย
อร่อยเนี่ย
เห็นไหมเนี่ย
เห็นไหม อันนี้มันจะออกเงินเงินเงาเงานี่มันออกขาวๆนวลๆ
เดี๋ยวจำไม่ถนัดอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ย
เนี่ยต่างกันละ ความต่างเนี่ย หันข้างให้ดูหน่อยหันข้างให้ดูหน่อย เนี่ยเห็นไหม
เส้นไม่เหมือนกันเห็นไหม
ไม่เหมือนกันเห็นไหมเนี่ย
ดูหางเห็นไหมคอหางไม่เหมือนกัน
หางก็ไม่เหมือนกันละ
แต่สีคล้ายตัวคล้ายเลยนะ
คล้ายๆหลังเป็นไงสีหลังเป็นไง
ไอ้นี่มันออกเงาเงาไอ้นี่มันออกเทาๆเหมือนเทพา
แม่งก็ดูยากว่ะ
ปลาผอมันเหมือนสีเหมือนเทพา
แต่หน้ามันอะชัดเลยหน้ามันเห็นชัดเลยหน้าไม่เหมือนกัน
เนี่ยฟันกรามก็ไม่เหมือนตาก็ไม่เหมือนแล้วดูดิดูตามันเนี่ย
ใช่ โอ้ยฟันไอ้นี่น้อย อ้าวน้อยเหมือนกันเว้ย
พอกัน
น้อยเหมือนกันเว้ย
พอกัน
อุ้ยคล้ายๆกันมากเลยแต่ว่าหนวดนี่คนละเรื่องแล้ว
ใช่
เนื้ออร่อยนะ
เฮ้ยอร่อยผมกินไปแล้ว